ฮัลโหลอิงฟ้า
ฝากด้วยนะครับทุกคนกดเลยครับ กดสิ กดนะ กดยังอ่ะ กดหน่อย please
ดูอะไรอยู่อ่ะ
หนูกำลังดูพี่ WOODY เขาชวนให้คนมากด subscribe ช่อง
ลดไหม
เลิศนะ เราลองไหมล่ะ เผื่อว่ามันแบบแสนซับจะมา
เออลองหน่อย
ใครที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะ พี่ฟ้านะคะ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะ อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่รายการอิงฟ้ามาหานะเธอมาเนี่ย จะได้แจ้งเตือนทุกคนด้วยนะคะ กดตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะคะ please เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็จะได้ขึ้นแจ้งเตือนทุกคนนะคะ แสนซับมาแน่ ออนขนาดนี้
วันนี้มาในลุคของอะไรคะ
สายไหมตอนเช้าอยากกิน น่ารักไหมล่ะ ก็เป็นแนวแบบเกาหลีเกาใจ
น่ารักน่ารักอ่ะเดี๋ยวไปเจอแขกดีกว่าวันนี้นะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยไม่มีรอแล้ววันนี้
อยากจับ record ไปก่อน มาเลยจ้า
พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วขอให้แขกส่งเสียงหน่อยนะคะ
ฮัลโหล อิงฟ้า
เฮ้ย ทำไมเสียงคุ้นๆน่ะ เขาเป็นเพื่อนหนูปะ
อืมไม่รู้อ่ะลองฟังเสียงอีกสักรอบหนึ่ง
อ้าเดี๋ยวเราเคยเจอกันไหมคะ
ไม่เคย ไม่เคยเนาะ
เสียงเขาคุ้นมากเลยอ่ะ
เป็นเสียงที่ฟังก่อนนอนหรือเปล่า
ใช่เสียงเหมือนแบบเหมือนอย่างกับคนพากย์การ์ตูนเลยอะแบบดิสนีย์อะไรเงี้ยใช่ปะ
ถ้าพร้อมแล้ว
เฮ้ย ลุ้นทุกทีเลย เอาเลยนะ โอ้ยโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยมาก
มาเที่ยวบ้านค่ะมาเที่ยวบ้านเอง่ค่ะ
ใช
เชิญค่ะ
มาแบบเหมือนโจรนิดนึง แอบปีนหลังบ้านมา
เออ
คือถ้าหนูได้รู้สักนิดนึงอ่ะ จะได้แต่งชุดให้เป็นแบบว่า เออดู
ใจเย็นอันนี้ก็เต็มแล้วดีแล้ว
อุ้ยแล้วหนูได้เจอตัวจริงครั้งแรกทั้งคู่ แต่บอกก่อนว่าเป็นแฟนเพลงค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
กินแล้วโตเท่านี้
สวัสดีนะค
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการดีกว่า
สวัสดีค่ะส้มมารีค่ะ
สวัสดีค่ะวิโอเลตวอเทียค่ะ
สวยมาก ถ้าพูดถึงเรื่องของเพลงศิลปินอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือแบบเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปด้วยอ่ะใช่ไหม
เอาคอนเสิร์ตเดี่ยว ใช่แต่เราจะกำลังจะมีคอนเสิร์ต Four Queens นะ
ถูกต้องค่ะ สี่คน
จริงเหรอมีใครบ้างคะ
ส้มวี อิงโบกี้ค่ะ
แล้วก็อิงฟ้าเข้าไปอีกหนึ่ง
อ่าเป็น five queens ไปเลย
ใคร
บัตรโซเอาเรียบร้อย
queen คนที่ห้าใช่แล้ว
จริงเหรอ ใช่ วันที่เท่าไหร่คะ
เจ็ดตุลาค่ะ
ซึ่งโซเอาไปแล้วไม่แปลกใจ
ใช่แล้ว
หนูอะ เพิ่งเคยเห็นคลิปเขารีวิวน้ำพริกปลาสลิดนางงามไป
อ๋ออุ๊ยอร่อย
เป็นยังไง
อร่อยค่ะ
ถูกใจ
อร่อยใช่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วใดๆไออันที่เราเลือกมารีวิวอ่ะ มันจะเป็นอันที่แบบทุกคนบอกอยู่แล้วว่าแบบมันเด็ด
อืม
เราก็เลยแบบต้องลองว่าเด็ดจริงเปล่าเด็ดจริง
อ่าพิสูจน์พิสูจน์
แล้วคนก็ลองตามกันเต็มไปหมดเลย
แซ่บมาก
ก่อนอื่นอยากรู้เลย ชุดเนี้ย ชุดเนี้ย
<laughs> จากไหน
เราอ่ะไปเห็นเล็บลิซ่า
อ่า
ใช่ก็เลยจะบอกว่าเอ้ยชุดลิซ่า
<laughs> ใช่แล้วเราแบบว่าอยากเพิ่ม energy ตัวเอง เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเทปที่เราแบบ
เต้นค่ะถ้างั้นเพิ่ม energy ตัวเอง
เออ
เซ
อ่ะเคพีอ้าวคนละเพลงเลย
ลาลิซาลิ มึงไปเพลงไหนมันนี่อะ
กูไปมานี่เออเงาอันไหนอ่ะ อ่ะไปอ่ะลาลาลิสาก็ได้ไปไปไปเซ
เอาเหนื่อย เหนื่อยเซ ลาลิซาลามิลาลิซาลามิ
ลาลิสลามิลาลิสลามิเฮ้
คอมิลาลิสมิลาลิซาลา
โอ๊ย feel เหมือนได้เจอแบบว่าเพื่อนสาวอยากรู้ว่าวัยเท่ากันปะ
ใช่เท่ากัน
ใช่แหละ
ใช่เท่ากันหมดเลย
ใช่
โอ้ยลุงนี้หนูแต่งตัวมาแนวแบบ
ไม่เธอเดี๋ยวพอเธอ
ไม่เห็นมีใครนัดทีมเลย
เนาะไม่มี
โอ้เราก็ชิลกันมาเลย
นี่ก็จะไม่รู้ด้วยค่ะว่าแขกรับเชิญเป็นใคร
อืม
จะไม่มีการเตรียมคำถามใดๆก่อนเลย แต่ส่วนใหญ่ก็คือพี่ WOODY ก็คิดว่าอยากจะให้เจอศิลปินที่ฟ้าชื่นชอบ ซึ่งวันนี้ก็ใน part ศิลปิน complete อีกหนึ่งเนาะ
อันนี้เป็นศิลปินหญิงรวมตัวสามคน
คุณมีเสน่ห์กันมากเลยเวลาร้องเพลงรู้ตัวปะ
โอ้ยขอบคุณ
เราแบบว่าเห็นแบบในแอปจริงๆจริงๆในแบบว่าถ้าในยุคนี้ก็ TikTok เนาะเลื่อนไปเลื่อนไปคือเวลาเจอแบบว่าคุณส้มร้องเพลงออกงานเงี้ย
อืม ไม่ต้องเรียกคุณเป็นเพื่อนกัน
เออใช่ เออใช่ มึงกูได้เลยตบผม
อ้าว
เออ
ได้
มึงพูดเอง
ใช่
เออได้
นะ
อ่า ได้
ได้
ได้ ขึ้นคำเตือนเลย
เตรียมคำถามมาบ้างไหมว่าแบบอยากจะถามแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ
เตรียมมาบ้าง อยากรู้ว่าเป็นคนสวยแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเลยไหมคะ
โอ้โห หลายหมออยู่ค่ะก็
เฮ้ย
ไม่ไม่แต่เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแบบว่าเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพื่อนฉันนะกำลังจะทำงานกับเธอเว้ย แล้วก็เอาน่ะ
ใครอ่ะ
เพื่อนฉันกำลังจะทำงานกับเธอ โปรเจกต์ปลายปีของเธออะ
อ่า อ่
อ่ะมามาแบบมาแบบว่า
เออ อ่ะเอางี้เอางี้เอางี้แบบพูดไม่ได้
แล้ว
รู้แล้ว
พูดไม่ได้
แล้วคือแล้วคือไอ้ที่พูดกันอะความลับ
รู้แล้วรู้แล้ว
แล้วไงต่อคนดูสงสัยไปอีก
ใช่ ไม่แต่แต่คือประเด็นคือเพื่อนฉันอะพูดว่าเธอเป็นคนเก่ง
อ่า
เออ
ใครวะคนเดียวกันปะเนี่ย
เออเนี่ยเดี๋ยวค่อยหลังไมค์แล้วกันแต่เอาเป็นว่าแบบเออเป็นคนเก่งใช่
เออเออโอเคโอเคโอเค ได้ดีใจดีใจเพราะว่าเอาจริงเหมือนเราเพิ่งได้เริ่มเข้าแบบวงการบันเทิงเต็มรูปแบบคือในปีนี้แหละ
อืมอืม
ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับ
ไม่เรารุ่นเดียวกันไม่ใช่รุ่นพี่จะฝากเดี๋ยวฝากตัวอะไร
อย่ามานะอย่า
ก็ยังอยากเป็นน้องอยู่ดี
เออ เราเป็นศิลปินใหม่แห่งวงการ
อืมตะกี้ที่เราจะถามเรื่องแบบสวยแบบนี้มาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าอ่ะคือการที่แบบว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้มันก็ต้องมีความมั่นใจอย่างที่อิงฟ้าบอกเราก็เลยอยากรู้ว่าในวันที่แบบเจออะไรร้ายๆมา
อืม ค่ะ อืม
มีวิธีฮีลใจยังไงบ้าง อันนี้คือแบบถามเผื่อคนดู
ด้วยงานด้วยชีวิตประจำวันเราอ่ะมันมีเรื่องให้สมองอ่ะมันต้องจัดแจงเยอะแล้วพอเราเจอเรื่องเครียดๆมันจัดแจงไม่ทันจนบางทีเราต้องแบบไปปรับเคมีในสมองอ่ะฟ้าเองอ่ะก็บางทีก็ไม่ไม่ไหวหนึ่งวันทำงานเยอะแล้วพอเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็จัดแจง
ใช่
แบบไม่ทันอะไรเงี้ยแต่จะมีสิ่งหนึ่งที่ช่วยฮิวเราได้โดยที่เหมือนพอเจอปุ๊บแล้วเราแบบว่าดีขึ้นก็คือน้องหมา
อืม โอ้ยอุ้ยเหมือนกันเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ลูก
มันก็เลยเป็น moment แบบเฮ้ยพอเราเจอหน้าเขาอะเรารู้สึกแบบเราเป็นตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์สุดๆเลยอะ
อืม
มีวันหยุดก็คืออยากอยู่กับเขาเยอะๆอยากเล่นอยากอะไรเงี้ยเพราะนอนก็คือตัวติดกันตลอด
อุ้ยเข้าใจเลยอะ
แล้วอย่างให้เรียกพี่ดีไหมคะหรือว่าเรียก
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
เอารุ่นเดียวกันไปเลยนะ
ใช่
ใช่
แล้วอย่างส้มอะคะมีวิธีจัดการ
รุ่นเดียวกันค่ะ ก็จัดการไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> ไม่แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเราเริ่มโตขึ้นอ่ะเราจะเริ่มความสำคัญ
แหมมึงโตมาก
โตกูก็โตอยู่วีกูหมายถึงว่าโตในที่นี้หมายถึงว่าอยู่ในวงการนี้มานานละกันใช้คำนี้ละกันแบบอยู่มาสิบกว่าปีแล้วก็ในทุกๆปีที่เราโตขึ้นเราจะเริ่มจัดลำดับความสำคัญของแบบสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะว่าจริงๆแล้วบางทีเราไม่ต้องไปรู้สึกทุกอย่างก็ได้บางอย่างที่แบบถ้าเราตัดมันไปได้แล้วมันสบายใจขึ้นอะก็ตัดมันไปเว้ยเราอะเคยมีปัญหาเรื่องแบบว่าอ่านคอมเมนต์แล้วบางทีพอมันรู้สึกมากแล้วมันดิ่งมัน
อ่ะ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 
down มันแบบหนักมากๆอ่ะอันนี้ก็เหมือนแบบแชร์ทุกคนละกันค่ะว่าก่อนจะอ่านคอมเมนต์อ่ะเขาก็บอกว่าให้เราแบบเหมือนหายใจช้าๆนับหนึ่งถึงสิบแล้วคิดไว้เลยว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างเหมือนเป็นการคิดล่วงหน้าเลยว่าแบบมันอาจจะเจอเรื่องไม่ดีแต่ถ้าเราเจอเรื่องไม่ดีอ่ะฉันจะทำยังไงกับมันคิดไว้ก่อนจะเจอมัน
อ
อะไรเงี้ยื
ม
ถ้าฉันเจอคอมเมนต์ที่ไม่ดีฉันจะวิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งเนี้ยฉันสามารถแก้ไขมันได้ไหมแบบมันเป็นเรื่องที่เขาติเพื่อให้เราพัฒนามากขึ้นหรือเปล่าหรือเขาแค่เขียนเพราะเขาเกลียดหรือเขาแค่เขียนเพราะแค่อยากระบายอะไรบางอย่างที่แบบบางทีมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราด้วยซ้ำอะ
อืม อืม
ถ้าเราเจอแบบนั้นบอกตัวเองว่าฉันจะ
อืม
move on ให้ไวแต่ถ้าฉันเจอคอมเมนต์ที่ดีฉันจะอยู่กับมันให้นานขึ้น
อื
โอ้ยดีจัง
เพื่อ appreciate แบบสิ่งดีๆที่เขาได้ให้เราประมาณนั้น
ม
เออดีว่ะ
อืมพี่วีอะคะ
ถ้าเป็นในส่วนของคอมเมนต์ใช่ไหมวีว่าวีมีภูมิต้านทานประมาณหนึ่งเหมือนแบบสมมติเลย say ว่ามีคอมเมนต์ที่มัน negative มาเราจะรู้ว่าอะไรต้อง take อะไรไม่ take
อืม
อืม
มันก็คือแบบมีมีมีตัวสแกนอันหนึ่งแต่มันจะมีบางอันที่แบบโดนจุดแล้วจี้ใจดำเนี่ยเรียกแรกคือร้องไห้ก่อนเลยสักพักหนึ่งก็จะแบบไม่จริงฉันรู้ว่าฉันเลิศกว่านั้น
อืม
เออ
<laughs> ก็จะอย่างนั้นไป
มันจะเป็น feel ไบโพล่าป่ะ
ร้องไห้ก่อน
แต่ว่าฉันเลิศ
แต่ว่าวีเป็นอย่างนี้จริงๆนะ หลายๆคนนะมองภาพภายนอกแล้วจะรู้สึกว่าวีคือคนที่แบบ strong มากๆอะ
โอ๊ยแต่ว่าจริงๆเป็นคนเปราะบาง
แต่จริงๆวีเป็นคนที่แบบเออแต่วีเป็นคนที่เหมือนรู้สึกไวแล้วเรา move on ไวสำหรับเรานะเคลียร์ความรู้สึกตัวเองได้ไวอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ช่วงนี้จ้ะช่วงนี้สติไม่ค่อยดีเลยจ้ะ
แต่หนึ่งสิ่งที่เราจะเชื่อเลยก็คือไม่มีใครมีคนรักร้อยเปอร์เซ็นต์สุดท้ายมันก็จะต้องมีคนที่เขาจะมีความสุขกับการได้จับผิดเราใช่ไหม
อืม
อืมอืมอืม
อืมเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่บางครั้งมันก็เออปล่อยให้ตัวเองเศร้าบ้างก็ได้แต่แค่ต้องลุกขึ้นมาให้ไวเท่านั้นเอง
ใช่อย่างเช่นสมมติเลยเซลว่าเป็นเมนเล็บหักรู้สึกแบบ
อันนี้เรื่องตัวเองนี่
แล้วก็หายได้
เออ เป็นคนที่ดวงตาสวยทั้งคู่เลยเนาะแบบมีเสน่ห์มาก
เธอรู้ไหมว่าฉันนั่งมองหน้าเธอพูดแล้วฉันก็จะคิดอยู่ในใจเฮ้ยนี่สวยเนาะอย่างเงี้ยเอ้ยในหัว
ใช่ ใช่ใช่คิดเหมือนกันเลย
แบบในหัว
คิดเหมือนกันเลยว่าแบบฉันเข้าใจแล้วอะว่าแบบอ๋อโอเคคนที่เขาแบบนางงามอะเขาต้องสวยอะแบบเออสวยจริงๆอะ
เออ แบบนั่งดูแล้วก็เออ ใช่ผิวดี
โอ้โห ดูผิวด้วยผิวดีหมดเลย
ฉันขนเยอะอะผิวฝรั่ง
อุ้ยเหมือนกันดูขนดิแข่งแข่งกันคนเยอะไหม
<laughs> ฉันเป็น ฉันเป็นลิงมาก
มีหน่อยมีหน่อยแต่ว่าเขาบอกว่าผู้หญิงมีขนคือผู้หญิงเซ็กซี่
เออจริงค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ
จริง
ฮัลโหลอิงฟ้า
ฮัลโหลอิงฟ้า
ถ้าหนูอ่ะไม่ได้มาเจอตัวจริงเขาทั้งสองคนนะ ในโลกโซเชียลเราจะเห็นเลยว่าเขาเรียกว่าคนมีสไตล์เป็นสาวชิคๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของความมั่นใจ แล้วถ้าในชีวิตจริงอ่ะในมุมที่คนไม่รู้จัก
ค่ะ
อืม
วีวิโอเลตแล้วก็ส้มมารี
อันนี้ฉัน
มีมุมอ่อนแอบ้างไหมที่แบบ
อ๋อ
โอ้โห
อ่อนแอมีแต่ว่าแต่ว่าเป็นคนที่เป็นคนมั่นใจล้นๆอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคน
อืม
perceive ได้ทันทีว่าเป็นคนแบบมันน่าอยู่ confident face อย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่า
อืมว่า อืม อืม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 
คือเราก็จะมี moment ที่อะไรที่เรา insecure เราก็มีอยู่ แล้วก็ก็ค่อยๆดิวไปแหละจริงๆแล้วคือมันเหมือนแบบบางทีมันก็ไม่ได้รู้ตัวว่ามันจะโผล่มาตอนไหนแล้วพอมันโผล่มาแล้วก็จะแบบแบบหนึ่งนะอะไรนี่คืออะไรวะอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆ
อืม อืม อืม
take time กับความรู้สึกนั้น
อืมส่วนเราไม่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 ค่อยเหมือนวีเท่าไหร่ <laughs> ไม่แบบหมายถึงว่าในแง่ฉันว่าฉันไม่ได้มีความมั่นใจเท่าเธอไง
ทำไมอ่ะ ช่วงเนี้ยฉันรู้สึกได้ว่าเหมือนเขาเรียกเธอ handle ตัวเองได้ดีมากเลยเว้ยแล้วฉันรู้สึกว่าฉันนะ
ใช่ใช่อืม
handle ตัวเองได้ได้แย่ลงเว้ย
เฮ้ย
เออแล้วฉันก็รู้สึกว่าพอฉันฟังเธอฉันก็แบบเออเนาะแบบก็จะมีความคิดอย่างเงี้ยตามอยู่แล้วก็เหมือนหลายๆครั้งอะแบบพวกวีสนิทกันใช่ปะฉันน่าจะเป็นคน
อืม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 
boost เธอบ่อยเว้ยว่าแบบ
ใช่
เธอแบบอย่าไปสนใจเว้ยแบบนู้นนี่นะคือจะแบบ boost เจส้มแต่รู้สึกได้ว่าช่วงเนี้ยมันไม่ได้หนีสิ่งนี้เลยช่วงนี้จิตมันแข็ง
อืม อืม ไม่เว้ยฉันว่าฉันจิตแข็งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมา มันเหมือนเจอหลายเรื่องเรื่องแม่เรื่องอะไรเงี้ยมันเหมือนหลายๆเรื่องเว้ยแล้วมันก็เลยเหมือนด้วยสถานการณ์อ่ะมันเลยทำให้เราต้องเข้มแข็งอ่ะแล้วพอผ่านมันมาได้ก็รู้สึกว่าก็เก่งนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เออใช่อื ม อืมทำเก่งที่สุด
มันแน่
หลายๆคนรู้แหละว่าทั้งสองท่านเป็นศิลปิน เวลาที่ไปออกงานน่ะ เคยเจอลูกค้าหรือเคยเจอคนที่มามาหาเราหน้างานน่ะ แปลกสุดเป็นยังไง
ฉันรู้สึกฉันไม่ค่อยเจอแปลกแต่ฉันจะเจอใน มาในอินเทอร์เน็ตคือมีคนมาบอกว่าวีอ่ะเป็นตัวปลอมเขาอ่ะเป็นวีตัวจริง
หรอ
<laughs> ใช่แล้วก็บอกว่า
โคลนนิ่งอะไรเงี้ยหรอ
ใช่เขาบอกว่าฉันอ่ะไปขโมย identity เขามา
อะไรวะ
เขาอ่ะเป็นแบบหลานคนรวยที่สุดในโลกแล้วเขาก็เป็นแบบเหมือนเจ้าของแกรมมี่ด้วยใช่คือแบบเส้นเรื่องคือในตอนนั้นอยู่ช่วงมหาลัยแล้วก็เพื่อนในคณะก็เลย
เราเราทำไงอ่ะ
join in กับสิ่งนี้ว่าแบบเขาบอกว่าจริงๆแล้ววิโอเลตเนี่ยชื่อพิมมาลาอย่างงู้นอย่างนี้
เออสนุก เฮ้ย
เออเป็นเรื่องเป็นราว
ปุ๊บแล้วเขาก็เลยแบบพิมพ์สู้ๆนะจับอีตัวปลอมให้ได้คือทุกคนก็ไปปั่นไม่รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นไงแต่มันติงตองกันไปเลยแบบด้วยด้วยวิธีที่คนรอบตัวเราก็คือเล่นกับสิ่งนี้จนแบบตลกไปเลยแล้วเขาก็หายไปเอง
เออ อ่า
ที่แปลกมากคือจะมีคนหนึ่งที่เขาเหมือนพยายาม inbox มาแนะนำตัวว่าเขาเป็นพ่อเราตลอดเวลา
แล้วเขาเป็นฝรั่ง
หรอ
รู้เป็นคนไทยแบบสมมตินะสมมติว่าเขาชื่อฟ้าอะนี่พ่อฟ้าเองนะเป็นพ่อของหนูนั่นนี่แล้วก็ส่งรูปแบบเจนี่กับจีซูบอกเนี่ยคือพี่น้องของหนู
อ่า
<laughs> อยู่ดีๆก็เป็นแบบไม่แต่สิ่งที่น่ากลัวคือเขาส่งแบบนั้นนะเกือบทุกวันแล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาไปดูฉันร้องเพลง
ไปจริงๆเหรอ
แล้วที่น่ากลัวคืออ่ะยังไม่ถึงเวลาเล่นเราเล่นในห้างก็เลยอ่ะเข้าร้านกาแฟแล้วก็จะจะกินกาแฟ
เธอจำหน้าเขาได้เพราะเขาส่งหน้าตัวเองมาใช่ปะ
เขามีรูปโปรไฟล์อยู่ฉันไม่ได้จำหน้าเขาได้แต่อยู่ดีเขาก็ตะโกนว่าส้มแบบก็
อ๋อ
อ่า
ตกใจแล้วเขาก็แบบว่านี่พ่อฟ้าไงจำไม่ได้เหรอโถแค่นี้ก็ทำเป็นลืมกันแฟนเก่าแม่เธอไงเธอจำไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
จริงจัง
แล้วซึ่งแบบน่ากลัวมากอ่ะมันน่ากลัวมากซึ่งรู้เลยว่าคนเนี้ยกูไม่รู้จัก
อ่า ซึ่งจริงๆก็แอบอันตรายนะ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เราเตรียมมาคือแบบปัญญาอ่อนติงตองนิดนึงเหมือนกันนะอะไรอ่ะ
ได้มาเลย
หรือถามเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะ
คือเราอะชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มากเว้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเก็บอันนี้เป็นคำถามดีกว่าว่าถ้าสมมติอิงฟ้าได้เรียนฮอกวอตส์คิดว่าตัวเองจะได้อยู่บ้านไหนเพราะอะไรเออ
อุ้ย
เคยคิดปะ
จริงๆเราชอบดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาก
จริงเหรอ
ชิงชิชิง
ชิง
จริงแล้วดูแบบว่าวนอยู่อย่างนั้นอ่ะจบแล้วก็วนใหม่วนใหม่ถ้าเลือกบ้านได้อยากอยู่กริฟฟินดอร์ละกัน
สลิธีรินอ่าอืม
แล้วเคยทำ test ป่ะว่าจริงๆแล้วตัวเองอยู่บ้านไหน
ไม่เคยทำไง
จบรายการต้องลองเลย
เออต้องทำ test
บางทีอ่ะมันจะกลายเป็น
จริงเหรอ
เราการที่
บ้านที่เราคิดไม่ถึงเว้ย
ใช่เราคิดว่าใครๆก็อยากอยู่กริฟฟินดอร์เอาจริงๆแล้วอะ
อ่า
เนื้อออกปะมันเป็นแบบบ้านแบบ
เธอมันสลิธีรินเธอได้เรเวนคลอใช่ไหมเธอเป็นคนฉลาดไง
no ฉันเป็น ฉันเป็นเรเวนคลอ เธอได้บ้านไหน
ฉันได้ฮัฟเฟิลพัฟเมื่อก่อนนะก็คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นเรเวนคลอเว้ยถ้าไม่เรเวนคลอก็ต้องกริฟฟินดอร์เพราะกริฟฟินดอร์คือใครๆก็อยากอยู่อะนะมันก็เหมือนแบ่บบ้านตัวหลักบ้านฮัฟเฟิลพัฟจะเป็นเรื่องแบบจริงใจมากกว่าเรื่องของ
ใช
เออ
royal เรื่องของความแบบว่าอืมจริงใจต่อเพื่อนมนุษย์ใด
อ่าด้วยมุมที่เรานั่งอย่างเงี้ยคือฟ้าก็จะเห็นแบบว่าสายตาส้มตลอดเวลามองวีวิโอเลตคือมองด้วยความรักแล้วก็เข้าใจเพื่อนเขาจริงๆนะเราชอบสังเกตดวงตาใช่ไหม
ๆอ่า อืม
อืม
เออ
อีนี่ก็ตาสวย
เราอยากรู้ว่าในเมื่อแบบว่าอยู่ในวงการกันมานานแล้วก็เขาเรียกว่าตอนนี้ก็ถือว่าแบบมีเพื่อนที่เราแบบเข้าใจเคยเจอ
ค่ะ อืม
ใครที่เข้ามาแล้วแบบไม่ใช่ไหมแบบว่าเป็นเพื่อนที่เข้ามาแบบปลอมใส่เราอย่างเงี้ย
อืม
เอาจริงป่ะคืออย่างอย่างวีอะวีรู้สึกว่ามันอาจจะมีมั้งแต่วีไม่ detect ไปเลยอะ <laughs> เหมือนแบบ
หมายถึงว่า
ไม่ได้สนใจ
คือแบบเออคือแบบไม่เรารู้สึกว่าเราก็เป็นเราไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันดันไม่
อืม
sync กันและ say ว่ามันแค่ไม่ vibe กันมันก็แค่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแค่นั้นเองเราก็รู้จักกันไว้แต่มันก็คือรู้ว่าเราไม่ได้สนิทกันแน่ๆอะไรเงี้ย
อืม อย่างตัวฟ้าเองนะขนาดเข้ามาจริงๆจังๆก็คือปีกว่าๆ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าเป็นคนที่เปิดรับใครเข้ามาเป็นเพื่อนค่อนข้างยากอาจจะด้วยความที่เป็นคนไม่ได้ติดเพื่อนตั้งแต่เด็กแต่จะมีเพื่อนที่เราจะเรียกว่าสนิทก็คือแบบเป็นสิบปีอัพอะต้องมีบ้างแหละคนที่คิดแบบเราสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเข้าวงการอะไรเงี้ยกับการกลัวมีเพื่อนในวงการที่เขามักจะบอกกันเสมอว่าแบบเฮ้ย
อืม อืมอืมอืม อืม
ระวังนะอย่างนี้
วงการนะอะไรเงี้ย
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ที่มีคนพูดมาเหมือนกันแต่วีรู้สึกว่าถ้าเราจริงใจในแบบของเราอะธรรมชาติธรรมชาติมันจะคัดสรรคนประเภท
อืม
อืม
เดียวกันมาหาเราอยู่ละ
กดแรงดูดแหละใช่
ใช่ใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าใน moment ที่เราเข้าวงการมาเรารู้สึกเราเป็นคนโชคดีมากเพราะเราเจอแต่คนดีๆ
อืม
เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีคนที่ไม่ work ก็ได้แต่ว่าเราไม่ค่อยเจอเพราะว่าเราอาจจะเคมีไม่ตรงกันจริงๆพอยิ่งโตมันยิ่งเป็นเพื่อนกับคนยากขึ้น
อืม ใช่
อืม
ซึ่งนี่นี่คือเป็นถือว่าเป็นเคสพิเศษเหมือนกันที่สนิทได้ขนาดนี้ในวัยนี้เพื่อนใหม่
ใช่ จริงๆอ่ะเป็นคนเพื่อนน้อยมากเหมือนกันเราว่าเราคล้ายๆอิงฟ้าตรงที่แบบที่สนิทไปเลยก็คือคบกันแบบยี่สิบปีสิบปีอะไรอย่างงี้ไปเลยอะแต่แบบเพื่อนใหม่ๆที่เรียกว่าเพื่อนได้ก็มีไม่กี่คนจริงๆนะเขาใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวเหมือนเพื่อนร่วมวงการอะแต่ว่าเป็น
อืม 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 อืม
อืม
เพื่อนกันจริงๆไหมเนี่ยมีน้อยมากเลยว่ะ
เออก็วันก่อนก็มีคนถามเหมือนกันว่าแบบเธอมีเพื่อนในวงการกี่คนเนี่ยนี่ชื่อนี้ก็ชื่อชื่อนี้ก็โผล่มา
อืมนี่ก็ เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยดีใจอะ
ใช่
ดีใจอะเพราะว่าเมื่อก่อนเว้ยเราเราลำเราลำ
<laughs> อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เธอ ไม่คือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้เว้ยว่าเวลาไปสัมภาษณ์ที่ไหนอะเขาก็ชอบมีแบบสนิทกับใครที่สุดในวงการเว้ยแล้วเมื่อก่อนไม่รู้จะตอบว่าใคร
เออ อ๋อ
กลัวตอบไปปุ๊บแล้วเขามาอ่านแล้วแบบกูสนิทกับมึงตอนไหน
อ่
โอ๊ย
กลัว
จริงเห
า
กลัวจะมี
รอ
feel นี้มากเลยอะไรเงี้ยแล้วเราอะเคยไปบอกพี่เอิร์ธเว้ยเอิร์ธภัทรวีอะเนี่ยเราเจอคำถามนี้แล้วเรารู้สึกแบบทำไมเราไม่สนิทกับใครเลยวะพี่เอิร์ธบอกว่าเธอใช้ชื่อเราได้ แล้วก็บอกว่าเออโอเคพี่เอิร์ธงั้นพี่เอิร์ธใช้ชื่อส้มได้อะไรเงี้ยจนตอนเนี้ยก็เลยสนิทกับพี่เอิร์ธเหมือนกันพี่เอิร์ธก็เป็นอีกคนหนึ่ง
ตั้งแต่นั่งคุยมาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณสองคนมีความแบบจริงใจมากเลยอะไม่แปลกไม่แปลกแล้วก็เราชอบความเลียวนะในการที่แบบว่าเออบางทีเราก็ไม่รู้จะตอบเหมือนกันว่าเพื่อนสนิทเราอะคือใครเราก็เคยเป็น
อืม
อ้าวแล้ว
กลัวเขาตอบว่าแบบสนิท
เราชาลอตล่ะ
ชาลอตเนี่ยจะเป็น part คู่จิ้นละ
อ่าพาคุณจิน
ใช่อันนี้จะไม่ใช่เชิงเพื่อนแต่จะเป็นพี่น้องมากกว่าแต่ว่าก็ทะเลาะก็อะไรอย่างเงี้ยกัน
อืม
ทะเลาะกันเหรอ
ก็มีทะเลาะด้วยเหรอ
ถือว่าเราว่าเป็นคู่จิ้นที่ real นะบางทีเรานอยเราอะไรกันอะเราก็จะแสดงออกแล้วว่าเรานอยเราแบบอาจจะด้วยความที่ผู้หญิงกับผู้หญิงอะพอบางทีแบบ
ก็หน่อยให้เห็นเลย อึดอัดไหมอันนี้แบบเราแอบอยากรู้
ไม่ไม่เคยอึดอัดที่ได้เป็นคู่จิ้นนะแต่บาง
ในความที่แบบอ่าอ่า
อืม
เราจะอึดอัดกับบางมุมที่เรารู้สึกว่ามันเกินขอบเขตในในมุมมองของแฟนคลับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยบาง
อืม
อ่ามันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
คน plan
อืม
plan ซะแบบว่าอยากจะให้เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเจ้าของชีวิตเราอะแบบว่าบางทีทำไมไม่จีบกันเลยทำไมไม่เป็นแฟนกันเลยทำไมไม่ตอบตกลงทำไมไม่
ใช่ไหม
say yes เฮ้ยถ้าเราอยากจะมีคู่จิ้นอะคุณชอบ moment ที่มีความสุขอะก็ให้มันดูแบบไปตามธรรมชาติ
ให้อิสระเราได้เป็นตามธรรมชาติ
ใช่ ใช่ถ้ามันจะแบบว่าอยากจะให้เป็นคู่จริงมันก็เป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ว่าณตอนนี้ความรู้สึกแบบนี้แบบนี้มันก็คือความรู้สึกจริงๆนะอะไรเงี้ย
อืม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  อย่างนั้นก็ได้รู้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่รู้สึกยังไงแสดงออกอย่างนั้น
ก็
อืม
แน่
จะเห็นแบบว่าคนก็จะแบบโอ้โหเอาแหละงอนอีกแล้ววันนี้ทะเลาะกันแน่เลย
ๆอืม <laughs> วันนี้งอนกันอ๋อ
งอนกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบ
จริงก็น่ารักดีนะ ดูมีหลาย moment ดีมากกว่าเราว่าเราว่าดูน่าตื่นเต้นกว่าคู่ที่รักกันตลอดเวลา คิดว่าวันนี้ใครทำอะไรมา
เอ้ยวันนี้เออใครงอนใครใครงอนใครวันนี้
เอออะไรอย่างเงี้ย น่าสนุกดีนะอืม
ใช่ใช่ มีเคยมีแฟนคลับแบบจับให้จิ้นกับใครอะไรเงี้ยมีปะอยากรู้ทั้งสองคนเลย
อืม ไม่มีว่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ เราว่าเราเข้ามาในวงการในตอนที่คู่จิ้นมันยังไม่ได้บูมขนาดนี้
ยังไม่ได้อืม
แล้วพอมันอยู่มานานอย่างเงี้ยมันก็ไม่เขาก็ไม่จับเราจิ้นกับใครแล้วไงแบบไม่ได้มาใหม่อะไรเงี้ย
ฉันน่ะเคยถูกจิ้น
กับใคร
ก็จิรายุตอนโอเนกาทีฟ
อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
แต่ตอนนี้ก็เป็นคู่จริงไปแล้วป้า
คาน
เทป speed สามสอง
เธออยากรู้จริงๆหรือถามลอยๆและฉันต้องตอบเธอแบบไหนให้ตอบจากใจหรือตอบที่เธออยากได้ยิน จะดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ยิ่งเธอมาทำด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะถามทำไมในเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา ที่ผ่านมา ฉันพบแต่รักที่ทำให้เสียใจ เจอแต่คนใจร้าย ที่ไม่รู้จักคำว่าให้ ยิ่งล่าสุดคนที่เลิก เขาทำเหมือนฉันไม่มีตัวตน ทำให้คนทุกคนจะเจอคิดว่าเขาไม่มีแฟนหรือใคร จนวันที่ฉันเจอเธอฉันยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าวันนี้ฉันจะลองเริ่มใหม่ ก็เพราะเธอเข้ามาทำให้อะไรอะไรอะไรมันฉันดีกว่า และเพราะ เธอ ฉันไม่ต้องการอะไรอะไรอะไรไปมากกว่า ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขวันนี้ฉันมีความสุขเราคบกันนานๆได้ไหม ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขวันนี้ฉันมีความสุขเราคบกันนานๆได้ไหม
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งมูดที่เฮ้ยพวกคุณทำให้เราตื่นมากเลยนะเรายังคิดว่าปกติวันไหนที่เราถ่ายสองเทปอะเทปสองเราจะแบบว่า
ยมโยมอย่างเงี้ยใช่ไหม
ยมยมหน่อยยิ่ง
เรียกพวกเรา
เออ
ฝนตกด้วยอะไรเหมือนเราได้เห็นเขาเรียกว่าเพื่อนในวงการที่เขาแบบนั่งคุยนั่งเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้ถึงความจริงใจของคุณสองคน
ว่าคาเฟอีน อืม อืม
เธอมาเป็นเพื่อนกับพวกเราได้นะแต่
ได้
ได้ไหม
ว่า
อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะแต่มาได้อยู่
เออเราอาจจะไม่ทำตัวไม่ค่อยสมวัยกันเท่าไหร่แต่ว่า
ใช่ถูก
ไม่นะน่ารักดีนี่ว่าอยู่ด้วยแล้วไม่เครียดอะที่แน่ๆนะคะก็ขอบคุณที่ให้เกียรติม ในรายการอิงฟ้ามาหานะเธอ วันนี้ได้เห็นในมุมของส้มมารีแล้วก็วีวิโอเลตที่แบบน่ารักโคตรน่ารักเลยพุ่งตรงนะคะ ก็ไม่แปลกที่เขาจะแบบว่าเป็นไอดอลของเขาเรียกว่าศิลปินในยุคนี้หลาย ๆ คน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างส้ม-วีมารายการนี้
ไม่เครียดดีนะ
ใช่แล้วก็รู้สึกประทับใจอิงฟ้าคือรู้สึกว่าคือวีไม่เคยคุยกับอิงฟ้ามาก่อน แต่ว่าก็คือเคยได้ยินว่าแบบโอเคเพื่อนที่จะทำงานด้วยก็ชื่นชมชื่นชมเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราได้มาเจอเราก็รู้สึกว่าเออคนคนนี้เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากจริงๆว่ะแค่มองหน้าไปก็สวย
อืม ใช่ เวลาพูดเวลาอะไรดูน่าฟังมากๆเลยอะ
แล้วก็ ใช่ เออใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคนที่มี mindset ที่ที่ค่อนข้างแบบบวกเลยใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออดี
อย่างเราอะเราก็รู้สึกว่าอิงฟ้าก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งจริงๆอะ
ใช
แบบบางทีหน้าฉากเนาะเวลาเราต้องเจอกล้องเจออะไรบางทีเราก็จะต้องเลือกมูดเลือกอารมณ์ที่จะมาอยู่ข้างหน้าแต่ว่าเออจากการได้มาแบบอยู่ด้วยในวันนี้ในแค่เวลาแบบไม่นานมาก็รู้สึกได้ถึงความเป็นมนุษย์ของอิงฟ้ารู้สึกว่าเออ
่ แต่ในเวลาเดียวกันมันโชว์ความเป็น professionalism มากๆเออใช่ค่ะ
ใช่ ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะ อุ้ยดีใจค่ะ ปกติเราจะฟังเพลงเขา แล้ววันนี้ได้มา featuring เป็นเกียรติมาก ๆ เลย
เช่นกันค่ะ
วันนี้ดีใจค่ะ เหมือนแบบว่าได้นั่งเมาท์มอย แล้วก็เหมือนได้มิตรภาพดีๆ เพิ่มขึ้นด้วย ขอบคุณอีกครั้ง
ขอบคุณมาก
เย
หนึ่งนะ
้
เลยค่
คะแล้วก็
ขอบคุณนะคะ
ะ
ฝากด้วยละกันนะคะ ทุกคนรายการอิงฟ้ามาหานะเธอตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบท้ายๆของ อี พี ใกล้จะสิ้นสุดซีซั่นนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีซีซั่นต่อไปหรือเปล่า ต้องรอลุ้นดูนะคะ แล้วก็ อี พี ต่อไปนะคะจะเป็นใครก็มาลุ้นพร้อมกันพี่ฟ้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หน้างานนี่แหละ
เรียวจริงๆ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทีมงานช่วยบอกหน่อย เห็นไหมเนี่ยวันเนี้ย
จะได้นัดจะได้นัดเสื้อผ้าไงอย่างน้อยบอกบอกธีมเสื้อผ้า
เอ อ มารอลุ้นดูนะคะว่า อี พี หน้าจะเป็นใคร ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่อง WEDO ด้วยนะคะไปแล้วค่ะ
เย
บ๊ายบายค่ะ
้